แปลว่า แดนที่อยู่ของผู้ยินดี ในการเนรมิต ดังนั้น เทพยดาที่สถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ เมื่อปรารถนาสิ่งใด ก็เนรมิตเอา ตามความปรารถนานั้น ด้วยอำนาจแห่งบุญที่ได้สั่งสมมา สวรรค์ชั้นนิมมานรดีนี้ อยู่เหนือขึ้นไปจากสวรรค์ชั้นดุสิต ขึ้นไปไกลมาก มีปราสาทอันเป็นที่สถิต ของเทพทั้งหลาย เหมือนเช่นสวรรค์ชั้นก่อนหน้านี้ แต่ความสวยงามมากกว่า เพราะเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้ สามารถเนรมิตให้สวยงาม เพียงใดก็ได้ ในคัมภีร์ระบุว่า นางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้สร้างวัดบุพาราม ถวายพระพุทธเจ้า